วันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนายสิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นประธานเปิดการประชุมและวิทยากรบรรยายพิเศษ ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง พร้อมด้วย นายสุธีชิงชนะ ศึกษานิเทศประจำอำเภอสนม วิทยากรร่วมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงแก้ไขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการเครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง โดยการนำของนางสาวเพ็ญศิริแสนสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนสนมศึกษาคาร ประธานเครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง ณ หอประชุมเทศบาลตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน และในตอนสุดท้าย จะตายเพื่อสิ่งนั้น เนาะ แต่ฉันก็จะยอม